ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผม อันนี้คือ ประทัดควันสีนะครับพี่น้องฮะนี่ครับผม นี่ซึ่งประทัดควันสีแบบนี้ผมก็ยังไม่เคยจุดนะมันหนักมากเลยอ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมจะขอ จุดที่ข้างนอกนี้ให้ดูก่อนนะผมแต่คลิปวันนี้ผมจะมาจุดลงน้ำให้ดูนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะดับหรือไม่นะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมไม่ขอลงไปข้างล่างแล้วนะฮะนี่ครับผมประทัดอันนี้ควันสีจีนนะผมนี่คือมันหนักมากเลยนะพี่น้องฮะอ่ะนี่ โอเคมาเดี๋ยวเรามาจุดพร้อมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะขอจุดข้างนอกให้ดูก่อนนะผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราขอแกะก่อนนะผมมา นี่ควันสีจากประเทศจีนของเราครับผมนี่ฮะ อ่ะ เมื่อเราแกะออกมาโอ้โห เอ้า พี่น้องดูดิ อันนี้ไม่มีสายชนวนโอ้โหพี่น้องโดนโกงอีกแล้วครับผมร้านค้าประทัดร้านนี้บอกเลยว่าโคตรเกรียนฮะนี่ฮะ ไม่ขอไปแล้วนะผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะขออยู่ ตรงนี้แล้วจุดให้ดูนะผม เรามาดูกันเลยสีอะไรครับผมเนี่ยมา โอ้โหเป็นไงบ้างครับผมนี่ฮะ ร้อนไหม มีน้ำหนักอยู่นะเอ้า โอ้จมเลยนะ รอบนี้เดี๋ยวเรามาลองนี่ครับผมสีน้ำเงินนะฮะ ก็เยอะอยู่นะควันสีเยอะอยู่นะผมมา นี่ครับผมมา โอ้โห เฮ้ยสวยอยู่เนาะ สวยอยู่นะครับแต่บอกเลยว่ามันแป๊บเดียวนะฮะ นี่ลูกนี้ไม่มีสายชนวนเลยพี่น้อง อ่ะรอบนี้เดี๋ยวเราจะโยนลงไป บนน้ำนะผมในน้ำนะผมมา เดี๋ยวเรา มาครับผม สีแดงนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันปล่อยควันสีก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยโยนลงไปนะผม มาผมคิดว่าจับได้อยู่นะ อย่าไปทำตามนะผมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นมาสีแดงออกหรือยังโอ้ยสีออกแล้ว เอ้าเฮ้ยติดอยู่นะ ในน้ำนี่มันจะเป็นแบบว่ายังไงพี่น้อง โอ้โหเฮ้ยสวยงามมากเลยเดี๋ยวเราจะขอลงไปจุดข้างล่างให้ดูนะผม โอเคมาตอนนี้เราได้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาลอง นี่เลย สีเหลืองนะฮะ เอ้า สีเหลืองพร้อมกันแล้ว โอเคมา นี่เราต้องรอจังหวะแบบนี้นะฮะมันถึงจะแบบว่า มันมีสีออกมาเนาะเฮ้ยสวยนะฮะ เอ้า สีสุดท้ายครับผมลูกนี้มาสีอะไรวะเนี่ย มาดูกันเลย เอ้าใกล้ๆนี่เลยดูฮะ โอ้โหพี่น้องสุดเจ๋งไปเลยเฮ้ยเจ๋งอยู่นะประทัดควันสีก็สามารถจุดในน้ำได้ครับผมแต่เราต้องรอให้มันมีสีออกมาก่อนเนาะเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราโยนลงไปแล้วเนี่ยมันอาจจะดับได้นะผมโอเคใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ